โอ๊ยเดี๋ยวก่อนครับใครยิงผมครับขอโทษนะครับนะนี่คนนะครับนะ นี่ก็เกินไปไหมครับเดี๋ยวก่อนนะครับแถวนี้มีเจ้าถิ่นเหรอครับเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะครับโอ้โหนี่แถวนี้มันหน้าน้ำอะไรกันครับเนี่ยทำไมมันอันตรายขนาดนี้ครับนะ เรียบร้อยแล้วครับเป็นเรือโจรสลัดครับข้างบนน่ะ เอ้ยพวกเขาให้ของขวัญกับเราด้วยอีกแล้วอ่ะ ก็หวังว่าพวกเขาจะไม่โดนจับอีกแบบนี้อีกครั้งนะคราวนี้เป็นแผ่นทองนะครับนะ ก็คือเหมือนกับว่าเป็นแผ่นทองแบบญี่ปุ่นนะครับนะจับปลานี่งานถนัดของเรานะครับนะ แต่จับใจเธอเนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะครับนะเพราะว่าจับทางเธอเนี่ยยังไม่ได้นะครับนะเมื่อกี้ผมเห็นฉลามนะครับนะ เราควรทำยังไงกันดีครับเนี่ย ก็ต้องสู้สิครับนะเพราะดูทรงมันน่าจะเป็น Great White Shark ไหมครับนะเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับ <chuckles> ปลาฉลามแถวนี้ดุมากเลยนะครับอย่าพึ่งอย่าพึ่งครับอย่าพึ่งครับ แล้วว่ายเร็วกว่าเราด้วยนะครับนะ โอ้ตายครับ มันต้องยิงไม่ใช่ส่วนหัวนะครับของปลานะครับนะ โอ้โห เรียบร้อยแล้วครับชนะแล้วครับ ปลาทั้งตัวนะครับนะ อ๋อแล่ได้เรื่อยๆด้วยครับ โอ้โหสองส่วนนะครับนะน้ำหนักเต็มแล้วครับ เดี๋ยวก่อนนะครับนะคือเพิ่งสังเกตเห็นตัว ออกซิเจนของเรานะครับนะแย่แล้วครับ เริ่มไม่ไหวแล้วครับเริ่มไม่ไหวแล้วครับต้องรีบไปแล้วครับต้องรีบไปแล้วครับไป ผมหาทางออกไปต่อไม่เจอครับแย่แล้วครับเราจะจมน้ำกันแล้วเหรอครับเนี่ยเจอออกซิเจนครับออกซิเจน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 ครับออกซิเจน ออกซิเจนโอ้รอดตายแล้วครับ ฟิว <chuckles> เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะไอตอนมาผมก็เห็นทางที่มันจะพาเราขึ้นไปไม่ใช่เหรอครับที่สามารถเรียกให้ข้างบนเขาเอาเราขึ้นไปได้อะผมหาไม่เจอแล้วอะครับ เจออะไรบางอย่างครับโอเคแถวๆนั้นแหละแถวๆนั้นแหละว่าไงเจอสัญญาณอะไรบ้างไหมดูเหมือนว่าจะเจอจดหมายนะครับที่เขียนอยู่ที่ตรงผนังเสาพอดีครับอ๋อคือต้องใช้อุปกรณ์ในการย้ายสินะมันเป็นเสาหินสินะครับนะโอเคพยายามเข้าไปข้างในดูซิ เราคุยกับโคบ้าดู โอเคตอนนี้ขอบคุณมากเลยขึ้นมาได้แล้วครับผมแต่งานเรายังไม่หมดนะครับนะ เหมือนเราได้ยินเสียงบางอย่างครับ อะไรอ่ะ เหมือนผมได้ยินเสียงมาจากในน้ำนะครับนะ ปลาบารากูด้าครับเดี๋ยวทำไมปลาตัวนี้มันอึดกว่าตัวอื่นเขานะครับนะ เดี๋ยวก่อนนะครับอึดไปไหมครับเดี๋ยวก่อนนะครับไอ้นั่นมันปลาเดี๋ยวก่อนนะครับอันนั้นมันปลาฉนาก อันนั้นมันปลาปากเลื่อยไม่ใช่หรอครับนะทำไมมาอยู่แถวนี้ได้อะครับ ก็คือขึ้นไปต่อแล้วนะครับเพราะว่าผมหาหอยให้ น้องเขาไม่เจอแล้วนะครับนะ จากสัญญาณที่นายได้มาเนี่ยดูเหมือนว่าจะมาจากพวกคนที่อยู่ใต้ท้องทะเลนะครับโอ้โหเรียกได้ว่ามันสุดยอดมากเลยนะครับนะอยากจะหาแล้วอยากจะเช็คจริงๆเลยโอเคถ้าอย่างนั้นเราก็ขอสายให้กับโคบ้าก่อนนะครับนะ เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้แล้วยังไงล่ะมันเขียนว่าอะไรเหรอในไอตัวเสาตรงนั้นน่ะคงต้องใช้ระเบิดละมั้งนะครับนะถ้าจะขนย้ายมันขึ้นมาฮ่าฮ่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะครับจะใช้ระเบิดใต้น้ำได้ยังไงก็มันเป็นก้อนหินไม่ใช่หรือไงแล้วมันอยู่ลึกขนาดนั้นน่ะจะดึงมันขึ้นมายังไงล่ะโอเค ก็เชื่อในพลังแห่งธรรมชาติแห่งท้องทะเลสิโอ้โหอย่าทำอะไรโดยที่ไม่คิดหน้าคิดหลังสิครับแต่ว่ามันก็เป็นแค่หนึ่งในวิธีไงคือถ้าเกิดว่าเราเอาเรือมาขนย้ายกว่าจะมาเนี่ยคงช้าสินะใช้ระเบิดน่าจะเข้าท่ามากกว่าไหม แล้วกว่าเรือจะมาเนี่ยแล้วเรดาร์ก็คงจะหายไปนะครับนะป่านนี้มันคงจะจมลงไปมากกว่าเดิมอีกมั้งหรือว่าใช้โดรนดีล่ะในการทำหน้าที่นี้ดีที่ผมเพิ่งสั่งมานะครับนะเอางี้ละกันเดฟคิดว่าไงถ้าเกิดว่านายจะใช้โดรนอ่ะใช้โดรนอย่างนั้นเหรอครับ เราจะหามันเจอได้ยังไงครับของใหญ่ขนาดนั้นนะครับในท้องทะเลคือมันมีกล่อง supply ที่ส่งมาน่ะแต่ว่ามันหายไปในทะเลนี่เองแหละเอ้ยทำไมฟังดูอันตรายจังเลยครับเนี่ย